รู้ไหมว่ามีอยู่ท่าเดียวที่นักกายภาพ นักกีฬา และคุณหมอเกือบทุกคนเห็นตรงกันว่า ถ้าจะเลือกออกกำลังกายได้แค่ท่าเดียว ต้องท่านี้ ท่าสควอตคือราชาแห่งการเคลื่อนไหวของร่างกาย เพราะมันฝึกทุกอย่างที่เราใช้ในชีวิตจริง ตั้งแต่ลุกจากเก้าอี้ ยันการเดินขึ้นบันได ยิ่งอายุเข้าเลข 5 เลข 6 ยิ่งเห็นผลเร็ว ทั้งขาแข็งแรงขึ้น หลังมั่นคงขึ้น และหัวใจก็ทำงานดีขึ้นแบบไม่รู้ตัว แต่สิ่งที่น่าทึ่งกว่านั้น คือสควอตไม่ได้แค่สร้างกล้ามเนื้อ แต่มันเปลี่ยนวิธีที่ร่างกายทำงานทั้งหมด วันนี้เราจะมาไขความลับว่าทำไมการย่อตัวลงเพียงไม่กี่วินาที ถึงทำให้ร่างกายย้อนวัยได้จริง คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าแค่ลุกจากเก้าอี้ก็เหนื่อย ขาเหมือนไม่มีแรง พอจะก้าวเดินก็ช้ากว่าที่คิดไว้ ทั้งที่เมื่อก่อนเคยคล่องแคล่วกว่านี้เยอะเลย จริงๆ แล้วสิ่งที่เปลี่ยนไม่ใช่แค่อายุ แต่เป็นพลังของกล้ามเนื้อขาที่ค่อยๆ หายไปโดยไม่รู้ตัว ท่าสควอตคือยารักษาอย่างธรรมชาติที่สุดของเรื่องนี้ครับ เพราะมันคือการฝึกลุกนั่งแบบที่เราทำทุกวันนั่นแหละ แค่เพิ่มการควบคุมเข้าไปอีกนิด ขาเราจะได้ออกแรงอย่างถูกวิธี ย่อตัวลงแล้วดันตัวขึ้น เหมือนเรากำลังสอนให้ขาทำงานใหม่อีกครั้ง พอพูดถึงสควอตหลายคนมักคิดว่าต้องไปยกเวท ต้องทำแบบนักกีฬา แต่จริงๆ แล้วแค่สควอตเบาๆ แบบใช้เก้าอี้ช่วย หรือจับพนักเก้าอี้ไว้ก็พอครับ สิ่งสำคัญคือขยับเพื่อปลุกกล้ามเนื้อมัดใหญ่ของขากับก้นให้กลับมาทำงาน ถ้าลองสังเกตดูดีๆ นะครับ ทุกครั้งที่เราย่อตัวลง กล้ามเนื้อสะโพก ต้นขา หน้าขา และหลังขาจะหดตัวพร้อมกัน เหมือนทีมงานที่ทำงานเป็นจังหวะเดียวกัน กล้ามเนื้อพวกนี้แหละ คือเครื่องยนต์ของร่างกาย ถ้ามันอ่อนแรง การเคลื่อนไหวทุกอย่างก็ช้าลงทันที แล้วทำไมการฝึกสควอตถึงช่วยให้ชีวิตประจำวันง่ายขึ้น เพราะมันฝึกให้เครื่องยนต์หลักของร่างกายกลับมามีพลังอีกครั้ง ไม่ว่าจะลุกจากเตียง ก้าวขึ้นบันได หรือย่อตัวหยิบของ ทุกอย่างจะเบาขึ้นแบบรู้สึกได้ ทีนี้อีกจุดที่หลายคนมองข้าม คือการสควอตไม่ได้ช่วยแค่กล้ามเนื้อ แต่มันกระตุ้นระบบประสาทด้วย ทุกครั้งที่เราย่อตัว สมองจะต้องสั่งการให้กล้ามเนื้อหลายมัดทำงานพร้อมกัน เพื่อรักษาสมดุลไม่ให้ล้ม แล้วรู้ไหมครับว่าการประสานแบบนี้คือการฝึกสมองไปในตัวด้วย นักกายภาพบำบัดบางคนถึงเรียกสควอตว่าเป็นการรีเซ็ตระบบประสาทการเคลื่อนไหว เพราะมันฝึกให้สมองกับร่างกายคุยกันใหม่อีกครั้ง โดยเฉพาะในวัย 50-60 ที่ระบบสั่งงานเริ่มช้าลง การทำสควอตช้าๆ อย่างสม่ำเสมอ จะค่อยๆทำให้สมองจับจังหวะร่างกายได้ไวขึ้น ลองนึกภาพดูครับว่าทุกครั้งที่คุณย่อตัวลง แล้วค่อยๆ ดันตัวขึ้น มันเหมือนการซ้อมให้สมองกับขาเข้าใจจังหวะกันมากขึ้น เหมือนเราซ้อมเต้นจังหวะเดียวกันไปเรื่อยๆ จนเริ่มลงตัว พอถึงจุดนั้นเวลาจะเดินหรือจะลุกก็แทบไม่ต้องออกแรงคิดเลย ร่างกายมันไปเอง จริงๆ แล้วท่าสควอตไม่ได้แค่เพิ่มแรง แต่ยังปรับระบบสั่งการให้ลื่นขึ้น เหมือนน้ำมันเครื่องใหม่ที่ทำให้เครื่องยนต์ทำงานเงียบขึ้น ลื่นขึ้น งานวิจัยในผู้สูงอายุหลายชิ้นยังยืนยันตรงกันเลยครับ ว่าการฝึกสควอตสม่ำเสมอ ช่วยให้กล้ามเนื้อขามีแรงมากขึ้นจริง ทั้งแรงดันและแรงเหยียดเข่า โดยเฉพาะในกลุ่มอายุเฉลี่ยเกิน 70 ปี ยังเห็นพัฒนาการชัดเจนภายใน 8 สัปดาห์ นี่ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องการทรงตัวที่ดีขึ้นด้วย พูดง่ายๆ คือ พอขาแข็งแรง ระบบประสาททำงานไวขึ้น สมดุลก็ดีขึ้นตามไปด้วย พอเดินมั่นคงขึ้น ล้มยากขึ้น ความมั่นใจก็กลับมาครับ แต่ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่คนมักไม่รู้ คือสควอตช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นแบบชัดเจนเลย เพราะเวลาย่อตัว กล้ามเนื้อขาจะบีบหลอดเลือดดำในขา เหมือนปั๊มเล็กๆ ดันเลือดกลับขึ้นหัวใจได้ดีขึ้น ช่วยลดอาการเท้าชา หรือขาบวมที่หลายคนเจอบ่อยในวัยนี้ พอเลือดไหลเวียนดีขึ้น ร่างกายจะเริ่มอุ่นเร็ว เหมือนเปิดระบบหมุนเวียนใหม่ให้ทั้งตัว บางคนทำไปแค่ 10 ที ก็รู้สึกได้เลยว่า ขาอุ่นขึ้น หัวใจเต้นดีขึ้น หายใจลึกขึ้น อันนี้แหละครับ คือสัญญาณว่าร่างกายเริ่มตื่นแล้ว ไม่ต้องใช้เครื่องมือ ไม่ต้องมีพื้นที่เยอะ ขอแค่มีใจอยากเริ่ม ข้างเก้าอี้สักตัวก็พอครับ และอย่าเพิ่งคิดว่านี่แค่กล้ามเนื้อขานะครับ เพราะทุกครั้งที่ขาออกแรง สมองกับหัวใจก็ทำงานไปพร้อมกัน แล้วมันมีผลมากกว่าที่คิดเลยทีเดียว แค่นี้ร่างกายก็เริ่มเปลี่ยนแล้วครับ แต่ถ้าอยากให้ผลมันลึกไปถึงสมอง ระบบประสาท และความจำล่ะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันต่อเลย มาต่อกันกับอีกหนึ่งพลังสำคัญที่ซ่อนอยู่ในท่าสควอตหลายคนคิดว่าท่านี้ฝึกแค่กล้ามเนื้อ แต่จริง ๆ แล้วมันไปกระตุ้นสมองโดยตรงเลยนะครับ ทุกครั้งที่เราย่อตัวลง สมองต้องคำนวณทันทีว่า ร่างกายอยู่ตรงไหน เอียงไหม น้ำหนักลงข้างไหน ต้องออกแรงเท่าไหร่ถึงจะทรงตัวได้พอดี การประสานระหว่างกล้ามเนื้อ สายตา และการทรงตัวแบบนี้แหละ ที่ทำให้สมองตื่น ทุกครั้งที่เราขยับ นักกายภาพเรียกสิ่งนี้ว่า brain body coordination หรือการประสานระหว่างสมองกับร่างกาย ยิ่งเราอายุเยอะขึ้น ระบบนี้ยิ่งเสื่อมไว สมองสั่งงานช้าลง ร่างกายตอบสนองช้าตาม แต่พอเราทำสควอตมันเหมือนเราฝึกให้สมองกลับมาสั่งงานเร็วขึ้นอีกครั้ง สควอตไม่ได้ช่วยแค่ให้กล้ามเนื้อแข็งแรง แต่มันช่วยให้การสื่อสารระหว่างสมองกับกล้ามเนื้อลื่นขึ้น เวลาจะเดิน จะลุก จะหมุนตัว ร่างกายจะตอบทันใจขึ้น มีงานวิจัยในญี่ปุ่นศึกษากับกลุ่มอายุ 60-70 ปี พบว่าหลังฝึกสควอต 12 สัปดาห์ สมองส่วนที่ควบคุมความจำและการตัดสินใจทำงานดีขึ้นจริง และเมื่อวัดสมาธิระหว่างทำกิจกรรม พบว่าการโฟกัสดีขึ้นกว่าก่อนฝึกแบบชัดเจนเลยครับ สาเหตุเพราะระหว่างสควอตสมองต้องคิดตลอดเวลา คุมจังหวะหายใจ คุมแรงขา รักษาสมดุล และบังคับให้ร่างกายทำงานหลายส่วนพร้อมกัน มันเลยเหมือนการออกกำลังกายทางสมองไปในตัว ยิ่งทำบ่อย สมองยิ่งฟิต และเมื่อสมองตื่น ระบบประสาททั่วร่างกายก็ทำงานดีขึ้นด้วย เพราะทุกครั้งที่เราย่อตัว มันคือการฝึกให้เส้นประสาทส่งสัญญาณไวขึ้น เวลาเดินเร็วขึ้น ไม่เซ เวลาจะล้ม สมองจะสั่งร่างกายให้ยันได้ทัน นี่คือเหตุผลว่าคนที่สควอตเป็นประจำถึงล้มน้อยลง และประโยชน์มันยังส่งต่อไปถึงหัวใจครับ เพราะทุกครั้งที่ร่างกายเคลื่อนไหวแบบใช้แรงต้าน สมองจะสั่งหัวใจให้สูบฉีดเลือดแรงขึ้นทันที ระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้น สมองได้รับออกซิเจนมากขึ้น สมาธิก็เพิ่มขึ้นโดยไม่ต้องดื่มกาแฟเลย นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยลอนดอน ยืนยันอีกว่า คนสูงวัยที่ฝึกออกกำลังกายแรงต้านอย่างสควอตเพียง 3 ครั้งต่อสัปดาห์ มีระดับความจำสั้นดีขึ้นเฉลี่ย 10-15%ภายใน 2 เดือน เพราะเลือดที่ไหลไปเลี้ยงสมองมากขึ้น และเส้นเลือดแข็งแรงกว่าเดิม พูดง่ายๆ คือท่าสควอตคือการฝึก refresh สมองทุกวัน โดยไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลยครับ ขาออกแรง หัวใจเต้น สมองตื่น ทั้งระบบเชื่อมกันหมด และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายในเวลาไม่ถึง 5 นาทีต่อวันเท่านั้นเอง แต่ถ้าสมองกับระบบประสาทดีขึ้นขนาดนี้ แล้วหัวใจกับปอดล่ะ มันได้ประโยชน์อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังต่อกันเลยนะครับ มาต่อกันครับกับอีกสิ่งที่หลายคนคาดไม่ถึงเลย ว่าท่าสควอตที่ดูเหมือนออกแรงขา กลับช่วยหัวใจและปอดได้มากกว่าที่คิด ตอนเราย่อตัวลง กล้ามเนื้อมัดใหญ่ของขาและสะโพกต้องใช้พลังมหาศาล สมองเลยสั่งหัวใจให้สูบฉีดเลือดแรงขึ้น เพื่อส่งออกซิเจนไปหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อพวกนั้น ผลคือระบบหมุนเวียนเลือดทั้งร่างถูกกระตุ้นเต็มที่ทันที หัวใจแข็งแรงขึ้นโดยอัตโนมัติ เพราะต้องปรับจังหวะเต้นให้เร็วขึ้นแต่ยังควบคุมได้ ไม่ใช่เต้นกระหน่ำแบบตอนวิ่ง แต่เป็นการเต้นอย่างมีระบบ คล้ายการฝึกหัวใจในระดับปลอดภัย เหมาะมากกับวัย 50-60 ปี ที่อยากฟื้นฟูร่างกายโดยไม่หักโหม และประโยชน์มันต่อเนื่องไปถึงปอดด้วยครับ เพราะเวลาเราย่อตัวลง ลมหายใจจะถูกบังคับให้ลึกขึ้น เพื่อให้ร่างกายรับออกซิเจนมากพอ ช่วงจังหวะดันตัวขึ้น หัวใจจะช่วยผลักเลือดที่อุดมด้วยออกซิเจนกลับขึ้นสู่สมองและกล้ามเนื้อส่วนบน นี่คือการฝึกหายใจลึกอย่างเป็นระบบ โดยไม่ต้องนั่งสมาธิเลย มีงานวิจัยในผู้หญิงสูงวัยที่ทำสควอตแบบใช้เครื่องช่วยพยุงร่างกาย พบว่าความจุปอดเพิ่มขึ้นจริงภายใน 8 สัปดาห์ ขณะเดียวกันแรงกล้ามเนื้อขาก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วย เหมือนร่างกายทั้งระบบถูกปลุกพร้อมกัน ประโยชน์ที่เห็นได้ชัดอีกอย่าง คือร่างกายเริ่มใช้พลังงานได้ดีขึ้น หัวใจเต้นประหยัดขึ้น หมายถึงเวลาทำกิจกรรมในชีวิตประจำวัน อย่างเดินหรือขึ้นบันได หัวใจจะไม่เหนื่อยง่ายอีกต่อไป และที่น่าสนใจคือสควอตยังช่วยลดอาการขาบวม เท้าชา ที่เกิดจากเลือดค้างได้อีกด้วย เพราะการเกร็งและคลายของกล้ามเนื้อขาระหว่างสควอตจะช่วยบีบหลอดเลือดดำในขา ดันเลือดกลับหัวใจได้ดีขึ้น เป็นเหมือนปั๊มเลือดธรรมชาติที่ร่างกายสร้างขึ้นเองโดยไม่ต้องพึ่งยา บางคนฝึกแค่วันละ 10 นาที ก็เริ่มรู้สึกว่าหัวใจเต้นเป็นจังหวะมากขึ้น หายใจลึกขึ้น และหลับง่ายขึ้น เพราะระบบประสาทพาราซิมพาเทติกเริ่มทำงานดีขึ้น นี่คือระบบที่ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายและฟื้นฟูตัวเองครับ พูดให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ ถ้าเรานั่งนิ่งๆ หัวใจทำงานอยู่ในโหมดพัก แต่พอเราทำสควอตหัวใจจะได้ซ้อม เหมือนนักดนตรีที่กลับมาเล่นเครื่องดนตรีอีกครั้ง หลังไม่ได้จับมานาน มันจะเริ่มแม่นจังหวะขึ้น เต้นเป็นระบบขึ้น และแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ และสิ่งที่หลายคนไม่รู้คือ การฝึกสควอตช้าๆ แต่สม่ำเสมอ มีผลดีต่อหัวใจ ไม่แพ้การเดินเร็วหรือปั่นจักรยานเลยครับ เพราะมันใช้กล้ามเนื้อหลายมัดพร้อมกัน หัวใจต้องทำงานมากขึ้นแบบพอดี ไม่รุนแรงเกินไปสำหรับคนสูงวัย นี่แหละครับที่ทำให้แพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู หลายคนแนะนำสควอตให้คนที่มีปัญหาความดันหรือเหนื่อยง่าย เพราะมันเป็นการฝึกหัวใจแบบปลอดภัยที่ควบคุมได้เอง พูดง่ายๆ คือ ถ้าทำถูกวิธี หายใจถูกจังหวะ สควอตจะกลายเป็นเหมือนเครื่องฝึกหัวใจราคา0 บาทที่อยู่ในตัวคุณเอง หัวใจดีขึ้น เลือดไหลเวียนดีขึ้น สมองสดขึ้น และร่างกายโดยรวมก็ฟื้นพลังขึ้นทุกวัน แต่ทั้งหมดนี้จะยังไม่ครบ ถ้าใจของเราไม่เปลี่ยนตามด้วยครับ เพราะผลที่ใหญ่ที่สุดของการสควอตไม่ใช่แค่ร่างกายแข็งแรง แต่คือความมั่นใจที่กลับมาอีกครั้ง ผมจะพาไปดูครับว่าท่าสควอตง่ายๆ ท่านี้ทำไมถึงช่วยให้คนวัย 50 ขึ้นไป กลับมารู้สึกเหมือนร่างกายตัวเองย้อนวัยได้จริง มาต่อกันครับกับสิ่งที่มองไม่เห็นแต่รู้สึกได้ชัดที่สุดหลังฝึกสควอตนั่นคือความมั่นใจในการเคลื่อนไหวของตัวเอง เพราะเอาจริงนะครับ สิ่งที่ทำให้หลายคนหยุดขยับ ไม่ใช่ความเหนื่อย แต่คือความกลัว กลัวจะล้ม กลัวเข่ารับไม่ไหว กลัวว่าร่างกายไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แล้วพอไม่กล้าเคลื่อนไหว ร่างกายก็ยิ่งอ่อนแรงเร็วขึ้นโดยไม่รู้ตัว ท่าสควอตนี่แหละครับ ที่ค่อยๆ ดึงความมั่นใจนั้นกลับมาอีกครั้ง เพราะทุกครั้งที่เราย่อตัวลงแล้วดันตัวขึ้น มันเหมือนเราพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่าเรายังทำได้ ลองนึกภาพตามนะครับ พอร่างกายเริ่มตอบสนองไวขึ้น เวลาลุก เดิน หรือเอื้อมหยิบของ สมองจะรับรู้ว่า ขาเรายังมีแรง แค่นี้เองครับ ใจก็เริ่มเชื่ออีกครั้งว่าร่างกายเรายังไหว ในเชิงกายภาพ การฝึกสควอตยังช่วยให้กล้ามเนื้อรอบหัวเข่าแข็งแรงขึ้นทำให้เข่ารับแรงได้ดีขึ้น เวลาเดินหรือลุกนั่งจะไม่รู้สึกปวดเหมือนเดิม ซึ่งนี่แหละคือสัญญาณชัดว่าข้อต่อกำลังกลับมามั่นคงขึ้น และเมื่อร่างกายเริ่มมั่นคง ใจมันก็เปลี่ยนตามครับ เพราะทุกครั้งที่ลุกได้เองโดยไม่ต้องพยุง ทุกครั้งที่ขึ้นบันไดโดยไม่ต้องหยุดพักกลางทาง มันคือการคืนอิสรภาพให้ตัวเอง แบบเงียบๆ แต่ทรงพลังที่สุด เมื่อฝึกสควอตสม่ำเสมอ ฮอร์โมนเอนโดรฟินจะถูกกระตุ้นมากขึ้นทำให้อารมณ์ดีขึ้น รู้สึกสดชื่น เหมือนมีพลังทั้งวัน นี่คือสิ่งที่หลายคนเรียกว่า ผลลัพธ์ทางใจที่สังเกตได้จริง และสิ่งที่สวยงามคือมันไม่จำกัดอายุเลยครับ ต่อให้เริ่มตอน 60 ก็ยังเห็นผลเหมือนกัน แค่วันละไม่กี่นาที ไม่ต้องยิม ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ทำที่บ้านได้เลย แล้วที่สำคัญถ้าทำถูกจังหวะ ยืดอก หายใจช้าๆ ลงน้ำหนักให้พอดี แล้วฝึกทุกวัน วันละ 10 นาทีเท่านั้น ภายใน 2-3 สัปดาห์ คุณจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงแบบจริงจัง ทั้งแรงขา ความมั่นคง และพลังใจที่กลับมา เพราะสควอตไม่ได้เปลี่ยนแค่กล้ามเนื้อ แต่มันเปลี่ยนความรู้สึกของการเป็นเจ้าของร่างกายให้กลับมาอีกครั้ง หลายคนที่เริ่มฝึกบอกเหมือนกันครับ ว่ามันไม่ใช่เรื่องของหุ่นหรือกล้ามเนื้อ แต่มันคือความรู้สึกว่า ฉันยังขยับได้ ฉันยังมีแรง ซึ่งสำหรับคนวัยนี้ไม่มีอะไรมีค่ามากไปกว่านั้นแล้ว สควอตจึงไม่ใช่แค่ท่าออกกำลังกาย แต่คือบทพิสูจน์เล็กๆ ว่าร่างกายเราไม่ได้แก่ลงทุกวัน มันแค่รอให้เราเริ่มขยับอีกครั้งเท่านั้นเองครับ และถ้าคุณเริ่มวันนี้แค่วันละไม่กี่นาที ความมั่นใจนั้นจะค่อยๆกลับมา พร้อมร่างกายที่รู้สึกเหมือนย้อนวัยได้จริงครับ เห็นไหมครับว่าท่าสควอตแค่ท่าเดียวสามารถเปลี่ยนร่างกายได้ทั้งระบบ ตั้งแต่กล้ามเนื้อขา สมอง หัวใจ ปอด ไปจนถึงความมั่นใจในตัวเอง ทุกการย่อตัวเหมือนการปลุกให้ร่างกายทั้งระบบกลับมาทำงานพร้อมกันอีกครั้ง สิ่งที่น่าทึ่งคือมันไม่ยากเลยครับ แค่เริ่มจากสควอตง่ายๆ วันละไม่กี่นาที ต่อให้มีเก้าอี้ช่วย หรือจับพนักพิงไว้ก็ยังได้ผลเหมือนกัน ขอแค่ขยับ ร่างกายจะตอบแทนด้วยพลังที่มากขึ้นทุกวัน ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ อย่าปล่อยให้แรงบันดาลใจแค่ผ่านไป ลองเริ่มวันนี้เลยครับ ลุกขึ้นย่อตัวเบาๆดูสัก 5 ครั้ง แล้วสังเกตหัวใจตัวเองดู มันจะเต้นแรงขึ้นนิด ร่างกายจะอุ่นขึ้นนิด นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงจริงๆ ถ้าคุณเคยฝึกสควอตอยู่แล้ว ลองแชร์ประสบการณ์ไว้ในคอมเมนต์หน่อยครับ ว่ารู้สึกยังไงหลังฝึกไปสักพัก และอย่าลืมกดติดตามช่องสูงวัยใจเกินร้อยไว้ด้วย เราจะมีอีกหลายทางง่ายๆ ที่ช่วยให้ร่างกายคุณแข็งแรง ยืดหยุ่น และมั่นใจขึ้นทุกวันครับ